นมัสการครับปู่ครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผม เป็นจังไดมาให้คักแน่แต่4114น่ะ
มันเลขสูตรโยมบ่แม่นเลขฝัน
โอ้เป็นเลขฝัน
แม่น
ในส่วนเลขฝันก็มีต่างหากบ่ปู่
เลขฝันนะเลขนั่งสมาธิมีต่างหาก
โอ้เลขนั่งสมาธิ
แม่น
คือปู่นี่ได้ทั้งเลขนั่งสมาธิแล้วก็มีเลขเลขคำนวณพร้อมบ่
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น
เลขสูตรนะเนาะเขาเอิ้นเลขคำนวณเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น แม่น
ครับ
อืม
แล้ววันนี้เป็นงวดวันหนึงนี่ก็เป็นเขาเลขคำนวณเนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม
เลขสูตร เลขสูตรคำนวณ
ครับผม
อืม
เที่ยง
ส่วนมากนี่
คำนวณจังไดคือหน่อยหางพุแต่บัด
ก็ย้าน FC ซื้อหลายมันก็สิ
เปลืองต้นทุน
แม่นแม่น
โอ้
อืม
ก็คือฟันให้โลดวันเถาะโอ้คือฟันคักฟันแหน่แต่งวดเบิ่งหนึงเนาะ
สามหาง แม่น ก็ได้เอ่อใจบุญมีไอ้ของเก่าอะ
ของเก่าหนูอยู่ในโทรศัพท์หนูไปเอาก่อน
อืม
อืมอืม
เดี๋ยวของเก่าเดี๋ยวผมสิแปะใส่คลิปไปดอกปู่
อืมอืม
ครับผม แต่วันนี้เลขส่วนเลขนั่งสมาธินี่เป็นจังไดปู่งวดเบิ่งหนึงได้ปล่อยอยู่บ่ครับ
เลขนั่งสมาธิปล่อยได้ได้เอ่อสี่เจ็ดเก้า
ได้479
มันมันก็เข้าแต่สี่ตัวเดียว
เออบ่เป็นหยังมันสิค่อยลังมาทีละโตล่ะแหม่เนาะปู่เนาะเออบัดนั้นมัน
อืม อ่า ส่วนมากนี่
มันลังมาคักมันสิมาเข้าคู่กันล่ะแหมกลับโลดล่ะแหมบัดสิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
อืม โอ้ย ติดตาม โอ้ยจดจำเจ้าว่าโอ้ยตั้งใจอยู่บ้านของตู่พุ่นน่ะ
น้องตู่
ของตู่คนงาม
โอ้น้องตู่คนงามโอ้ครับครับ
อ่าอาตมาเฮ็ดไอ้พระเจ้าหาพระองค์อยู่หั่น
ครับ
สี่เดือนแล้ว
โอ้
เฮ็ดพญานาคแล้ว ส่วนมากสิเฮ็ดพญานาคแล้วหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วแล้วเลยอันนี้ก็
พญานาคแล้วเร็วอยู่ดอกเพราะว่าสายพญานาคเท่าหลายปู่
เออ เออแม่นอันนี้ก็เดือนสิบมื้อบวงสรวง
อืม บวงสรวงเรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นบ่มาให้โชคให้ชัยบ่ล่ะพญานาคน่ะปู่
แม่น เออ มันก็ช่วงนี้มันเข้าพรรษาเนาะ
ครับ
เข้าพรรษามื้อวานมื้อก่อนนี่เขาเลยมาแก้บนอยู่จ้ะ
ครับผม
อืมมันก็
โอ้ผู้มาบนไว้ก็มี
แม่น
บนให้ถือเลขถือเบอร์นี่บ่คือบนการบนงานปู่
เอ่อบนแล้วแต่โยมเขาสิบน แต่ว่าไอ้ส่วนมากก็ถวายนางรำเพิ่นเพิ่นสิว่าถวายนางร
มันมักนั่งดำบ่จ้ะ
อืม
ำเออนางรำเก้าคนแล้วก็ผลไม้น้ำเขียวน้ำแดงพุ่นล่ะมันบ่เพิ่นก็บ่เอานั่นล่ะแต่ว่าเอานางรำเพิ่นสิเอาร่างเพิ่นมา
โอ้เพิ่นเอาร่างส่งมาส่งนำบ่ปู่
แม่นแม่นแม่น
ว้ายโทรบอกในเพียงปู่ยามนั่นแหม
ก็ไอ้
คันเพิ่นสิมาส่งเป็นตามาทันบ่ล่ะผมอยู่ไกลเติบอยู่เดะ
ก็ที่
ล่วงหน้ามือหนึง
ที่ ไอ้ไล่ไอ้ไอ้ใจบุญใจ
ครับ
จ้ะ
เพิ่นเพิ่นบอกล่วงหน้าบ่ว่าเพิ่นสิมาเอ่อมาส่งมาหยังเพิ่นบอกล่วงหน้าบ่ครับปู่
บอกบอก
โอ
เพิ่น้มาบอกประจำว่าสิมาเมื่อคืนวันพระเอ่อวันพระไอ้วันพระใหญ่
ครับ ครับ
อาตมาสวดมนต์อย่างว่าโยมมาสวดมนต์นำหลายอยู่ ประมาณเกือบ20พุ่นละ
อืม
แล้วก็เพิ่นเข้ามาก็บ่รู้จักเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกล่วงหน้า
ครับ
เพิ่นมาจากอุดรพุ่น
โอ้เพิ่นเพิ่นมาบ่บอกเราว่าสิมาแก้บนอิหยัง
แม่นแม่นแม่นอืมเพิ่นก็มาแก้บนก็ลงแล้วเพิ่นก็ปู่นิมนต์ไปกล่าวสัพเพเทวดาแหน่
ครับ อืม
เพิ่นก็ไปกล่าวสัพเพเทวดาเพิ่นก็ร่างเพิ่นก็ขึ้นเลยนะ
โอ้ถ้าผู้ขึ้นรถล่ะติบ่ปู่
แม่นอืม
อันนี้อันเก่า
เพิ่นมีออกปากเลขเบอร์เราบ่ล่ะปู่
เพิ่นว่าเอานำรถนั่นล่ะเอานำรถเลยรถคันสีขาวไอ้รถเก๋ง
แน่
มีมีมี
มันจะคันล่ะสีขาวนี่ปู่
คันเดียว
โอ้ใครอยู่คันเดียวกันขี่มาหลายคันสีขาวนี่พอแห้ง
เออ
เนาะ
คนบ้านนี้ก็มีเพิ่นมันก็มีมีหกเจ็ดห้าสี่
หกเจ็ดห้าสี่ทะเบียนรถมันบ่ปู่
แม่นแม่น
บัดนี้มาตรงกันกับเลขปู่บ่บัดนี้เอ้า
แม่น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 
โอ้มาตรงกันพอดีบ่ปู่
อาตมาซื้อไว้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาดนี้ได้เลี่ยงแล้วบาดนี้
ปูเขียน
เลขร่างทรงกับกับเลขทะเบียนรถที่ร่างทรงสี่ไปใส่เนาะมาตรงกันกับเลขคำนวณปู่บ่ตรงกับเลขคำนวณบ่ปู่บ่
ซื้อไว้แล้วนะ
แน่
ซื้อไว้แล้วบู๊
โทษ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 
อืม
เนี่ยคือว่าเขาฮอดลาวสามตัวสามเตไปพุ่นบ่ปู่
เอ้ยคนมีโชคเพิ่นมาไอ้จับเอ่อปิงปอง
โอ้
เพิ่นก็ได้
พี่ปิงปองให้จับ โอ้ไม่น่า
บาดโทษ
จับอีกแล้วมา ไปปูเน้นตัวใดเบิ่งน้ำในบู
แม่นเบิดตัวนี้เนาะปู่เนาะ
อืม
๊ยคืองวดวันหนึ่งสี่หนึ่งได้ตัวเน้นบ่ปู
อืม
อืม
เอา
ใช่
ก็หากันล่ะ
โอ้นี่เด้
หาศูนย์เอาเลขตัวเดียวเลย
แม่นแล้ว อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเก็บเด้อปู่นี่เอาวางไว้นี่เนี่ยเด้อ
เลขเพิ่น อืม
เดี๋ยวสิได้เขียนไว้นะครับ
เน้นตัวเดียวไปเลยติปู
ถือแต่แม้แต่สร้างศาลาให้มันแล้ว
โอ้ยสร้างโดนมาได้แล้วล่ะปู่สยะศาลานี่
เนาะโอ้ยงวดนี้ละ
ประมาณประมาณปีกว่าๆเพิ่นเริ่มต้นเพิ่นบ่มีหยังเพิ่นก็เอาเสาตั้งไว้ซื่อ
เนาะ เริ่มต้นจากบ่มีอีหยังเลย
บ่มี
เริ่มต้นจากตั้งแต่ยกร่างว่างคล่องพุ่นละไปเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นแม่นเพิ่นก็มาเอาปูนเพิ่นมีเงินเงินที่ฉลองอุโบสถวัดในเพิ่น
ครับ
เอามา300,000บ่เพิ่นก็มาสร้างศาลา
โอ
กร้รมการที่ที่อยู่เนี่ยบ่มีซิกแซก
ครับ
ซื่อสัตย์ตลอด
ครับผม
อืม
เงินเท่าใดมาชี้แจง
มีเท่าใดสร้างซั่นจะจังซั่นต้นก็สิได้บุญได้กุศลเนาะฮึ
แม่น แม่นแม่นแม่นอาตมาว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับ อ้าวบัดนี้แล้วไปหั่น
แล้วค่ะ
เอาเอาไอ้54เอาตัวหนึ่งนะไอ้หลักบน
ฮะ
หาซี่ตัวนึงแล้วจ้ะปู
อืม
อื มื้อนี้สิฟันไปเลยบ่ปู่เม็ดเดียวเลยฟันเลย
ฟันฟันฟัน
โอ้
เนาะ
อืม
ย
ว่าแล้วพื้นเลขนั่งสมาธิท่านนั่งสมาธิไปครับปู่ครับ
บ่บ่บ่
ยังบ่นั่งนะปู่เนาะ
เพราะวันพระหน้าพุ่น
บ่
โอ
งามเลย้
สิโทรแจ้งไปกับ
เอาครับ
LINE ของใจบุญดอก
ครับผม
กี่ได้มารับตรงๆเนาะ
คันได้มามาดูแต่ที่ผมก็ได้
เออมาโลด
เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าพรรษาผมว่างคันมันออกพรรษาแล้วผมก็มีแต่มันไปนำ
อืม เครื่องเสียง
งานเครื่องเสียงไปหมอร้องหมอลำ
เออ
เออเต้นกินลำกินไปซั่นล่ะปู่เอ้ย
โอ้ยถามมาโดนแล้วถาโยมมาโดนแล้ว โอ้ย โทรบ่รับสายจักเที่ย
โอ้ยมันยากเคียงเสียงดังตึงๆอยู่บ่ได้ยินหยังนี่เดี๋ยวนี้
นี่งวดเก่าเด้นี่
มีแต่ลายอย่างเดียว
อืม
เดี๋ยวปู่เอาลายผมไว้ก็ได้
อืม
อิหยังนี่คือหลายแท้นี่
อันนี้งวดเก่า
อืม
โอ้นี่งวดเก่าบ่
สี่หนึ่งเดี๋ยวตรงๆ
งวดเก่าเดี๋ยวเราค่อยทายแปะเอาเนาะ
อันนี้งวดใหม่
เอองวดงวดใหม่อันนี้งวดใหม่เดี๋ยวเราก็ค่อยทายแปะคือกัน
อืม
ค่ะ
สัมภาษณ์ปู่ไว้จังก่อนเอาบัดนี้ปู่ลองเฮาเฮาว่าตัวเน้นเอาเอาแนวมาให้ปู่วงกลมจักบาทแหน่เอาตัวเน้นนะแต่ว่าก็ถือว่าเลขบ่หลายหางนี่เนาะปู่เนาะ
แม่น
บ่หลายผู้เน้นแต่ละหางนี่
บ่หลายดอก อืม
อืม
ส่ำนี้ก็ได้ โอ้แน่เห็นบ่
อืม
เอาส่งเขานั่นอยู่ดินี่เนาะ
งามอยู่
เอาเอาบาทเดียวโป้งโลดเอานิดนัดเดียวโป้งโลดเด้อปู่คือจังงวดบางหนึ่งนะ
มักหลักแปดน้ำปูนแล้ว
งวดบางหนึ่งนัดเดียวแต่ว่าให้ให้ล่างออกบนเฮือให้บนออกล่าง
อืม แม่นแม่นหาล่างออกบน
แต่ออกตรงๆ
ให้ล่างออกบนก็บ่เป็นหยังก็ถือว่ามันนัดเดียวเนาะปู่เนาะ
นี่เด็ เนาะ
อืม
แม่นบ่ซั่น
เดี๋ยวปูให้สี่หนึ่งล่างออกบ้น
โอ เนี่ยเห็นบ่ซั่นให้ล่างออกบนนี่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังความหมายมันตัวเดียวนึงเนาะ
แต่ว่าเลขปูกันได้เขาเขาต่อกันยาวเนาะเสียหน่อยเนาะที่เรามาสัมภาษณ์เนาะ
เลขตัวเดียว
เลขเลขวิ่งบ่พลาดจักงวดเลย
ประเภทเลขวิ่งนี่บ่ปู่
อืม ค่ะ
แม่นๆอืม
เลขวิ่งนี่
เลขวิ่งบ่พลาด
ถนัดบนหรือถนัดล่างวะนี่ปู่เลขวิ่ง
อันนี้บน
บน
บนตลอดเลย
โอ้
แต่ว่าวังหัน
แต่ว่าให้ล่างนำแต่ว่าล่างบ่ใครเข้าวันดอก
โอ้หนึ่ง
แม่น
ปู่บ่
ล่างอืมบนเนาะ
แต่ว่าบนนี่ไม่มีพลาดสองตัวมาตัว
บ่ มัน
สี่ศูนย์เก้า
สองตัวมาต่อตลอดเลย
ครับ
เลขรองนี่ต่างหาก
โอ้เลขเลขร่องบ่เกี่ยว
อืม
อืม
เลขรอง
เอาพูดถึงเฮาเว้าอยู่นี่เว้าแต่เลขเด่นนี่เนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่า สมมุติว่าห้ากับหนึ่งจังซี่แม่นบ่ล่ะมันมาหนึ่งน่ะมันบ่ซั่น
แม่น แม่นแม่น
เออสมมุติว่างวดที่แล้วจังซี่
อืม
นะสมมุติว่าเว้า
อืม
เว้าว่ามันเคยมาคู่กันบ่บัดนี้ปู่
มามามา งวดงวดที่ใจบุญมาถ่ายทำอยู่ไอ้ลายเฮียนน่ะ
จ้ะโอ้ย
ครับ
คุณพ่อ
สามตัว
โอ้ยสามโต
แตกสามตัว
บ่โอ้เข้ากันเลย
อืม
เนี่ย
โอ้
มันมี
เรียงก็ศาลาเฮียนบ่เสียหน่อยเฮามาเนาะฝนตกตก
ไอ้ มันออกไอ้เก้าเก้าหกเก้าบ่
ครับ
หรืออีกนั่นนะที่ใจบุญมาทำไปถ่ายทำไหม
เก้าหกเก้าล่ะปู
แม่นเก้าหกเก้ามันออก
ครับ
เก้าห้าเก้าบ่หรือ
จ้ะอิหยังนี่ล่ะแต่ว่ามัน
โอ้
โอ้ยให้ FC เพิ่นได้โชคได้หมานเนี่ยตะปู่
อืม
มันก็เลย
เอ้ยให้ได้มีโอกาส
ก็สิมาสร้าง
เออ ได้มีโอกาสได้ร่วมบุญนำเพิ่นแหน่อันนี้
อืม
ร่วมบุญเฮ็ดศาลาใหญ่ๆจั่งซี้นำเพิ่นแหน่ผู้ข้าก็ได้แม่นสิบ่ได้เป็นผู้สร้างเป็นผู้เอิ้นเพิ่นมาก็ให้ได้บุญนำแหน่
อืม โอ้ย ได้บุญหลาย
แบ่งบุญปันบุญนำแหน่
เออ แม่น
เอาตรงๆจักบาทนี่หมออันวงกลมมองกองแจ้งไว้นี่
อืม
คนก็มีเงินแล้ว
อืม
คนก็มีศรัทธาเฮ็ดบุญเฮ็ดมีเงินเฮ็ดบุญแล้วเด้ปู่ส่ำนี้ก็ได้
หาสี่ก็งามเด้หาสี่
อืม
54นี่
ศูนย์ห้าสี่กันหนึ่งแล้วก็ใส่
54 นี่เป็นเป็นตัวเป็นเป็นตัวรอง
ตัวรองหาศูนย์บ่จ้ะปู
50 น่ะ50น่ะ
อืม50ตัวรองเนาะ
50เป็นตัวเก่งนะ
50เต็งบ่
แม่น
ตัวเต็งเนาะปู่เนาะ
หาสี่เป็นตัวรอง
แม่นอืม
54เป็นตัวรองคันมีโอกาสเบิ้นได้ก็คือ55นะปู่เอาว่าปู่ยึดหลักหางวดนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่น
แม้กระทั่งสามตัวนี่ก็ยึด
แม่น
ทั้งเลขหาบทั้งเลขเบิ้นหน้าเบิ้นหลัง
แม่น
เอาลองเบิ่งซั่นล่ะ FC เพิ่นก็สิเอาไปพิจารณาเบิ่งซั่นแหล้วล่ะ
อืม อืม
เนาะจั่งใดก็ให้ถูกหั้นล่ะให้ให้โป้งคือจั่งงวดวั่งหนึ่งนี่ล่ะ
ก็ได้เฮ็ดศาลาซอยปู
อืม
โอ้ยสิจะลาแล้ว
เพราะเพิ่นคันเลขถูกนี่ก็ห้วยงวดสองงวดเท่านั้นแหล้วนี่ปู่เอ้ยแล้วเสร็จแล้ว
แม่น อืมเฮ็ดนั่น
ครับ
เพิ่นโอ้ย มา มาไอ้3-4มื้อมาเข้าพรรษานี่ชวนชาวบ้านเฮ็ดปู่พญานาคเลย
อืมโอ้ปู่ปู่เขาก็มาจำพรรษาอยู่นี่
สำเร็จ สองพรรษานี่
สองพรรษานี่พรรษาแรกก็เฮ็ดพญานาค
แม่นพรรษา
พญานาคก็สร้างก็สร้างปู่นี่นี่บัดที่
แม่นค่ะ
แม่นแม่น
สร้างน่ะ
ปูเฮ็ดเอง
โอ้
สร้างปั้นพญานาค
แม่น
อ่า
เฮ็ดกับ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 โยมมันล่ะ
ครับผมเขาเจ้าเอิ้นพญานาคนี่ปางเลี้ยวหลังบ่จั่งซี้ปู่
เออ เอ่อ
คืองวกออกไปหนทางพุ่น
ปะแม่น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 เพิ่น
เพิ่นย้านเพิ่นจั่งใดเพิ่น
เพิ่นไอ้ทิศทางเพิ่นอยู่พู้นน่ะ
โอ้แต่ว่าหัวหันเข้ามาวัดอยู่
อืม แม่นแม่น
ไอ้บ่แม่นไอ้โตน่ะหันเข้ามาวัด
เออเออแม่นแม่นแม่น
แต่ว่าทั้งงวกงวกกับหลัง
แม่น
เออเขาเอิ้นปางเลี้ยวหลังแม่นบ่ปู่
ปู่ภุชงค์
ปู่พุทธชง
ย่าผม โอ้เพิ่นชื่อปู่ภุชงค์เนาะ
แม่น
ค่ะปู่พุทธชง
ครับผมเอา
เพิ่นจะเปลี่ยนสีเนี่ย
ครับ
เป็นสีโยมที่เขาถือ เขาถืองวดวังวังไอ้สี่สี่เนาะงวดก่อนไหมเออ
แปดเก้าบ่ปู
เออ89เพิ่นซื้อสีซื้อเพิ่งพ้นมาแล้วนะ
จ้ะ
ครับ
ไปเปลี่ยนสีอะไรบัดนี้จ้ะปู
เป็นสีขาวมุก
อ๋อขาวมุก
สีเพิ่น
แต่ว่าห้องมันสีแดงมันบ่จ้ะปูสีเก่าสีแดงเนาะที่สอง
เอาก็พอสมมาพาควรแล้ว10กว่านาทีแล้วปู่บัดนี้ที่รบกวนปู่ส่ำนี้เนาะปู่เนาะอ่าขอบคุณปู่หลาย
อ่าสาธุสาธุสาธุ
ๆ ครับผมครับ
สาธุสาธุเจริญเจริญเด้อ
ครับผม
โทษด้วย.